สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับสู่ช่องนาทีค่อยบอกจะได้สิครับEP นี้สิครับนะผมก็ ดีใจกับ ป้าแตนนะ ครับ ที่จะย้ายร้านกาแฟ FC นะครับเมื่อกี้ผมก็ดูคลิปอยู่ นะครับดีครับ FC ครับนะย้ายร้านกาแฟมาตรง บ้านพี่หนึ่งตรงนั้นโอเคครับไปเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วตรงนั้นอ่ะ มันเป็นที่จอดรถด้วยนะครับ FC ผมเห็นด้วยนะครับ กับการที่ป้าแตนจะย้าย ร้านกาแฟ ถ้าเราย้ายร้านกาแฟปุ๊บเนี่ยครับตรงนั้นจะโล่งเลย ใครขับผ่านไปผ่านมามันจะเห็นองค์ปู่ได้สวยงาม นะครับ มันจะเห็นองค์ปู่ได้สวยงามแล้วก็สง่ามาก องค์ปู่จะสง่าถ้าย้ายร้านกาแฟ แล้วก็ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่จุดศูนย์กลางของ ที่จอดรถ นะครับลานตรงฟ้าจะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ เป็นแหล่งศูนย์รวมไม่แน่ร้านค้าร้านขายอาจจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก็ดีนะ ครับร้านค้าร้านขายมาย้ายอยู่ข้างนอกก็ดีเหมือนกัน นะครับอันนี้คือ ความคิดของผมนะส่วนตัวนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าย้าย ดีเลย อย่าร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำเหมือนที่ป้าบอกครับนะทำเป็นซุ้มเหมือน นาคาบุรีนะครับนะ หรือเหมือนคล้ายสว่างแดนดินอ่ะมันจะมีร้านอาหารร้านหนึ่ง นะครับทำคล้ายๆก็สวยนะครับ ก็ดีครับถ้าย้ายดีเลย ตรงนั้นจะได้เป็น จุดค้าจุดขาย นะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีนะครับ เอาร้านค้า มาอยู่ข้างนอกก็ดี นะครับ แต่มันคงจะยากแหละเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวทำกันไปแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งกันไปแล้วนะครับนะ คงจะลำบาก นะครับ เราก็ทำตรงนั้นเป็นที่จอดรถ แต่ถ้าย้ายร้านก๋วยเตี๋ยวออกมาอยู่ข้างนอกได้ยิ่งดีครับ คนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้กินนะครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวไปอยู่ข้างในนู้นเลยสินะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับความเห็นส่วนตัวถ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาอยู่ข้างนอกก็ดีมากเลย มันจะเป็นทำเลดีแล้วก็อนาคตขายไก่ย่างส้มตำอะไรก็ได้ครับนะ FC มาลองเที่ยวมานะครับ อนาคตจะขายไก่ย่างส้มตำก็ขายได้ ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยโอ้โหป้าคิดดีมากครับนะ ครับ ผมเห็นด้วยกับการที่จะย้าย ร้านกาแฟแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ข่าวมาครับนะคณะอิสระนะครับนะ ได้เอาต้นไม้มาถวายองค์ปู่600 ต้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับนะ ก็ หลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการพัฒนา นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ที่ลานองค์ปู่นะครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ผมเห็นด้วย นะครับ ตรงนั้นก็ FC ก็จะได้มา มีอะไรกินมีก๋วยเตี๋ยวกินมีกาแฟดื่มมันอยู่ในจุดเดียวกันเลยมันก็ดีอ่ะ แต่ถ้ามันย้ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับย้ายไม่ได้ก็อยู่ตรงนั้นดีแล้วครับร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้ามันย้ายได้มันก็ดีนะ พูดถึงนะครับถ้ามันย้ายก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ข้างนอกได้มันขายของให้กับ ชาวบ้านได้ที่สัญจรไปมาได้แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นก็ได้ถ้าของเราอร่อยจริง ชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็อาจจะแวะมากินแล้วก็มาดูองค์ปู่ จิบกาแฟกินก๋วยเตี๋ยว ทานก๋วยเตี๋ยวกินกาแฟดูองค์ปู่ไหว้องค์ปู่ นะครับครบวงจรมีเครื่องดื่มขายมีอะไรขาย นะครับมีน้ำกาแฟมีน้ำเปล่าขายมีอะไรขายมันครบวงจร นะครับมันครบวงจรมัน perfect เลย นะครับ perfect มากนะครับที่ตรงนั้นนะครับ ก็ ตื่นเต้นนะ ครับ ผมดีใจแทนลุงแทนป้าจริงๆแล้วผมตื่นเต้น ในการที่ จะพัฒนาลานหลวงปู่ ได้อย่างเต็มที่ ได้อย่างลงตัว นะครับ ก็ มันต้องพัฒนาต่อไป ผมเชื่อว่าถ้าลุงป้ามีตังค์พัฒนาอยู่แล้วนะครับลุงป้าแกเป็นคนที่ อยากพัฒนาให้ มันดีที่สุด ให้มันสวยที่สุด ถ้าแกมีตังค์นะแกพัฒนาแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ลุงป้า นะครับก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้านะครับอย่าลืมสินค้า อุดหนุนสินค้าเพื่อให้ป้าลุงมีตังค์ที่จะพัฒนาพื้นที่ต่อไปนะครับก็อย่าลืมครีมเซรั่มเจลหน้าเจลน้ำอาหารเสริมกาแฟโกโก้กันแดดสบู่ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าต่อไป อย่าลืมพัฒนา อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนสินค้าถ้าอยากให้ลุงป้าพัฒนาจริงๆ นะครับก็ดีใจครับสาธุกับ FC ทุกท่านนะครับมี FC ติดต่อมาหาผมที่จะถวายต้นไม้ ถวายเสาเดี๋ยวผมติดต่อหาอิสระนะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาอิสระก่อนเพราะว่ามี FC แม่ๆจากอเมริกานะครับแม่สำราญ ได้ติดต่อมาหาผมนะครับว่า อยากถวายต้นเสา นะต้นเสา2ต้น นะครับ2ต้น เดี๋ยว ผมจะติดต่ออิสระอีกทีนึงเพราะว่ามีแม่ๆ FC หลายคนก็ อยากจะร่วมบุญเข้ามาเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวก็ ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับก็ วันนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆดีแล้วนะมีแต่เรื่องดีๆครับผมก็ตื่นสายน้อง นะครับวันนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในลานหลวงปู่ของเราผมก็ ดีใจนะมีหลายคนนะครับก็อยากให้ผมไปซื้อตรงนั้นแต่ว่ามันเต็ม จริงๆแล้วมันไวนะครับมันเต็ม FC ก็ซื้อกันไว นะครับ FC ก็ซื้อกันไวแล้วก็มันเต็มจริงๆนะครับ นะครับ ถามว่าอยากซื้อไหมอยากซื้อไว้ครับ ตรงนั้นนะครับ ถ้ามีตังค์ซื้อแน่นอน มีตังค์ซื้อแน่นอน แต่ว่าทีเนี้ยนะครับ มันเต็ม นะครับ มันเต็มจริงๆ ก็เห็นในคลิปว่าเต็มแล้วนะครับป้าแจ้งว่าเต็มแล้วก็เลย นั่นแหะตามนั้น FC นะ ถามว่าอยากไปอยู่ไหมก็อยากไปอยู่นะครับ อยากไปอยู่ใน <coughs> แต่ว่า อย่างที่ผมเคยแจ้งไปว่าคนที่ซื้อที่ตรงนั้นคือเป็นลูกปู่ อย่างเมื่อวานที่ผมไลฟ์สดแจ้งไปอ่ะมันเป็นนั่นคือลูกปู่คนที่มาซื้อตรงนั้น พี่ยูโรก็เป็นลูกปู่นะครับปู่ไปจิตลูกหลานท่านที่มาซื้อตรงนี้ นะครับไปหลายคนที่มาตรงนี้ก็คือเป็นลูกหลานท่านนะครับนะ ครับ ก็ดีใจครับนะ พัฒนาต่อไปทุกอย่างมันจะเป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยต้องเข้าใจด้วยว่าลุงป้าไม่ได้มีทุนไม่ได้มีทุน ไม่ได้มีทุนเยอะ ต้องขายของไหนสู้คดีอีก ไหนจะนู่นนี่นั่นอีก ถ้า FC อยากจะช่วยก็ช่วยอุดหนุนสินค้า ผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัทมันโอมแล้วกัน เพื่อเป็น แรงผลักดันให้ลุงกับป้าพัฒนาโครงการ ลานหลวงปู่ไปจิตต่อไปนะครับ องค์ปู่ไปจิตนะครับ เมื่อถึงเวลาผมจะไปกราบแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ผมอยากไปกราบปู่ นะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ก็ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ไม่ทิ้งลุงทิ้งป้านะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ยังสนับสนุน กิจกรรมทุกๆกิจกรรมของลุงของป้าต้องขอบคุณ FC ทุกคนแทนลุงแทนป้าด้วยก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ มีให้กันมานะครับ วันนี้ ผมก็ดีใจนะครับ ผมก็เป็นนามยูทูบเบอร์รอบนอกที่ยังอยู่กับลุงกับป้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ดีใจแทนลุงแทนป้า แล้วก็ดีใจแทน FC นะครับ เราเห็นแล้วเราก็มีความสุขมีรอยยิ้ม นะครับ ก็ดีใจครับที่ป้าจะย้ายร้านกาแฟ ผมคิดว่าผมเห็นด้วยกับป้านะครับนะ เห็นด้วยจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับนะก็อย่าลืมครับสินค้านะครับอย่าลืมอุดหนุนสินค้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ